โอเคก็ผมกราบสวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT Story อีกเช่นเคยนะครับผมก็มาถึงคิว ฮีโร่ธาตุเย็นใช่ไหมธาตุเย็นหรือว่าธาตุน้ำแข็งนะผมสำหรับ ตัวไหนดีมีคำตอบ ในซีซั่น4นี้นะครับผมในซีซั่น4นี้รู้สึกว่าธาตุเย็นจะมาไม่เยอะนะผมมาแค่1 2ใช่ไหมแล้วก็จะมี3ตัว4ตัวนะผมมาทั้งหมด4ตัวมีทอง2ม่วง1แล้วก็ฟ้า1นะครับผมก็เปิดมาได้แค่ตัวเดียวเนาะก็คือมิโรนี้นะระเบิดน้ำแข็งไปก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT Story ด้วยนะครับผมโอเคก็อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้เป็นการจัดอันดับ tier list แต่อย่างใดนะครับผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะฮะผมก็ตัวแรกเลยนะฮะ
Why keep staring at me,
ตัว ทองนะเราเริ่มจากตัวทองก่อนเลย
darling?
โอเคตัวแรกนะครับผมผู้ถักทอเฟลิซิเบต้าหรือเปล่าทำไมมันอ่านยากแปลกๆไม่รู้แต่ว่าตัวละครโมเดลค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผมสวยเลยเป็นตัวละครตีระยะประชิดเนาะเลือด 38,000 พลังป้องกัน 1,100 พลังโจมตี 1,300 นะครับผมแล้วก็ crit rate 20% crit dam 50% แล้วก็ตีค่อนข้างไวนะ 1.8 เป็นฮีโร่สายสนับสนุนเนาะเป็นสายสนับสนุนอันนี้ไม่มีอะไรนะฮะหัวออร่าหรือว่าหัวกัปตันนะผมเพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรทั้งหมด 45% เฉพาะ Gladiator ยิ่งใหญ่ก็คือใน PVP เท่านั้นนะฮะก็คอนเซ็ปต์ฮีโร่แน่นอนนะผมเน้นใช้ใน PVP แต่ว่าถามว่าจะได้ใช้งานจริงๆหรือเปล่านี้ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้นะเอาจริงเราเล่นมาเซิร์ฟมันเปิดมาเกือบเท่าไหร่ประมาณ2เดือนเอ้ย2สัปดาห์ใช่ไหม 2-3 สัปดาห์แล้วอะแต่ผมก็ยังไม่เห็นคนใช้งานเลยนะผมแต่อาจจะเห็นได้บ้างในเฉพาะคอนเทนต์แบบพวกบอสที่มันมีโล่หรือว่าคอนเทนต์ที่แบบเราต้องการการขจัดโล่ออกอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะได้เห็นนะอาจจะพอเห็นได้เห็นบ้างนะผมแต่ก็ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าตัวขจัดโล่อะใน ตัวที่ทำหน้าที่ประเภทเนี่ยมันมีหลายตัวอยู่ใช่ไหมมันก็เลยใช้ตัวอื่นทดแทนกันได้แล้วก็ประโยชน์เยอะกว่าที่จะปั้นมานะส่วนตัวนี้ก็คือมันเด่นแค่ใน PVP อ่ะพอมันเด่นแค่ใน PVP เล่นเฉพาะในคอนเทนต์ PVP อะไรเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้ถูกไหมเพราะว่าเลเวล1มันก็เอาไปเล่น PVP ได้ PVP ก็จะปรับเป็นเวล100ให้เลยนะถ้าเกิดว่าเราปั้นตัวละครถึงเวล100ได้สักตัวหนึ่งนะแต่ว่าถ้าจะเอาไปเล่นจริงก็ต้องอัพ skill อะแต่ผมไม่ค่อยเชียร์ให้ฮีโร่ตัวเนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่ skill กันนะฮะ skill ติดตัวนะครับผมความประทับใจแรกพบเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นมันจะทำให้ศัตรูที่มีการโจมตีสูงที่สุดนะติดสถานะเครื่องหมายแห่งดาทูราเมื่อศัตรูที่ติดอยู่ในสถานะเครื่องหมาย แห่งดาทูราเนี่ยนะตายก็จะเลือกเป้าหมายใหม่อีกนะครับผมก็คือว่าไอ้เครื่องหมายเนี่ยเมื่อศัตรูที่อยู่ในสถานะไอ้เครื่องหมายอันเนี้ยนะมันได้รับ buff เวลาการเติม skill เกจ ultimate ของฮีโร่ก็จะลดลง 20% นะครับผมแล้วก็ฮีโร่จะเติมพลังงานขั้นสุดยอด 20 ก็คือฝั่ง ฝั่งศัตรูปะโดนเติมเวลาช้าลง 20 แต่ว่าเราจะเร่งขึ้น 20 เฉพาะตัวที่มีเครื่องหมายนะครับผมเครื่องหมายอยู่เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขค่อนข้างจะยุ่มยิมเลยก็คือว่าไอตัวที่มันโดนเครื่องหมายมันต้องได้รับ buff ถ้าเกิดว่าทีมตรงข้ามมันเป็นตัวแบบเน้น buff เยอะๆอะไรเงี้ยตัวนี้ค่อนข้างจะเอาไปใช้งานได้คือไปตัดเกจแล้วก็เร่งเกจให้ตัวเองแต่ว่า cooldown มีนะคือ5วิไม่ใช่ว่าจะสแปมแล้วก็ได้เกจมารัวๆไม่ใช่ถ้าเกิดว่าบางทีเราไปเจอทีมที่เขา buff เก่งๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะสแปมรัวๆนะมันมี cooldown อยู่5วินะผมก็คือ down time อยู่5วิส่วน skill ต่อสู้ขออีกแก้วนะครับผมเคลื่อนที่ไปหาศัตรูที่มีการโจมตีสูงสุดก็คือมันเป็นเหมือนอารมณ์ตัวล้วงมากกว่านะเป็นตัวล้วงตัว damage อะฝั่งตรงข้ามนะพร้อมกับจะขจัดโล่ทิ้งแล้วก็ขโมย buff 1อย่างจากศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหาย 200% ของการโจมตีบวกกับอีก 200 ค่าเห็นแจ้งผมไม่แน่ใจว่าไอ้200 ค่าเห็นแจ้งมันเขียนเลขผิดหรือเปล่าก็จริงๆแล้วอะถ้าไปเทียบดูเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้อะ ถ้าเป็น skill ต่อสู้ใช่ไหม มันจะบวกค่าโจมตีเอ้ยมันจะเป็นค่าโจมตีบวกค่าเห็นแจ้งคือมันเป็นหลักพันอะนึกออกไหมปกติมันต้องเป็นหลักพันปะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันหลักร้อยผมไม่แน่ใจว่ามันผิดหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่ผิดก็คือกากมากเลยนะดูดิ damage ที่จ่ายออกไปอะเบามากนะแล้วก็ skill นี้จะไม่สนใจต้านทานของศัตรู 50% พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวที่ไม่ต้องปั้นแม่นยำขนาดนั้นก็ได้มั้งคือถ้าเกิดว่า 50% เนี่ยมันค่อนข้างลุ้นหรือไม่ก็ปั้นแม่นยำก็ไม่ต้องปั้นเยอะสมมุติว่าต้านทานศัตรูมีสัก200ใช่ไหมเราปั้นแค่100อะไรเงี้ยมันก็สามารถไม่สนใจต้านทานของศัตรู 50% ก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะมันสามารถแปะสถานะต่างๆได้ตัดกิงตัดเกตหรือว่าจะ เขาเรียกนะแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้แต่มันบอกว่าเมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่แช่แข็งอยู่ฮีโร่ก็จะเป็นการขโมยโล่มาแทนการขจัดทิ้งเพราะปกติเวลามันพุ่งไปอ่ะมันจะขจัดโล่ทิ้งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ศัตรูตัวนั้นอ่ะมันโดน <coughs> แช่แข็งอยู่ส่วนใหญ่บอสมันไม่ติดแช่แข็งอยู่แล้วเนาะเพราะว่าบอสมันไม่ติด CC ใช่ไหมมันก็ไม่มีโอกาสได้ขโมยแหละแต่ว่าขจัดขจัดได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครหรือว่าฮีโร่ใน PVP อะไรเงี้ยเวลามันโดนแช่แข็งอ่ะมันจะเปลี่ยนจากการขจัดเป็นการขโมยมาแทนเลยนะ skill ultimate cooldown โคตรนานขนาดอัพเต็มนะดูดิ cooldown 24 วิ <laughs> นานจริงนะนานจริงแต่ว่าที่ cooldown มานานขนาดเนี้ยมันมาทดแทนด้วย skill ติดตัวของมันเนาะที่มันบอกว่ามีเร่งเกจ ultimate 20% อันนี้ก็คือได้มาเลยก็ทำให้มันเขาเรียกว่า cooldown มันไวขึ้นประมาณนั้นเนาะมันจะสร้างความเสียหาย 500% ของพลังโจมตีบวกอีก 500% ของค่าเห็นแจ้งเนี่ยปะค่าเห็นแจ้งแม่งผมว่ามันเขียนผิดแน่เลยปะถ้ามัน 5,000% ของค่าเห็นแจ้งอันเนี้ยค่อนข้างแรงเพราะว่าเป็นหมู่ด้วยนะ9ช่องอย่างนี้แล้วก็มีโอกาส 75% ที่จะทำให้แช่แข็ง5วิแต่ถ้าเกิดว่าอัพเต็มก็คือ 100% เลยนะที่จะแช่แข็งได้นะเอฟเฟกต์นี้จะไม่สนต้านทานของศัตรู 20% นะ เมื่อศัตรูที่ติดน้ำแข็งจาก skill นี้ตายจะถูกบล็อกไม่ให้ฟื้นคืนชีพด้วย ก็คือเป็นกิมมิคนิดๆหน่อยๆอ่ะนะครับผมถามว่าเอาไปใช้งานจริงมันว้าวไหมมันก็ไม่ได้ว้าวอ่ะคือบางทีเราถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเจอทีมที่มันเป็นตัวชุบตัวอะไรเงี้ยก็คือมันไร้ประโยชน์นะไอเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอตัวชุบก็อาจจะเอามาเล่นได้มั้งนะแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเชียร์แฮะฮีโร่แบบอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันเด่นแค่ใน PVP แล้วก็เหมาะกับการไปเจอแค่ทีมบางทีมเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปเจอทีมที่เขาชุบชีวิต หรือว่าไม่ได้ไปเจอทีมที่เขาแบบเสกโล่เก่งๆอะไรเงี้ยคือไม่โหดเลยอะไร้ประโยชน์นะไร้ประโยชน์เลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเจอพวกแบบ แจกโล่เยอะๆมีชุบมีอะไรแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเอาจริง เพราะฉะนั้นโมเดลมันสวยจริงนะครับผมโมเดลสวยแต่ว่าตัวมันไม่ได้ว้าวดิอันนี้ส่วนตัวผมนะไม่ได้ว้าวเราไปดูคะแนนเขาเลยไหมว่าคนส่วนใหญ่ให้ที่เท่าไหร่อันนี้คอนเทนต์ที่เขาแนะนำเนาะก็จะมีสุสานเนาะสุสานต้องสาปนี่เฉพาะตอนที่มันมีโล่นะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีโล่อะมันไม่มีประโยชน์เลยดิเพราะว่าซีซั่น4อ่ะไอสุสานต้องสาปอ่ะเดี๋ยวนี้บอสมันไม่ได้แจกโล่แล้วแต่ถ้าเป็นอย่างฮาป้งฮาปี้หรือว่าดินแดนน้ำแข็งอะไรเงี้ยคือบอสมันจะมีโล่อยู่ก็อาจจะเอาไปใช้งานได้บ้างนิดนึงนะแล้วก็คอนเทนต์ที่แนะนำอีกอันก็คือ PVP ใช่ไหมส่วนอุปกรณ์สวมใส่ก็ประมาณนี้คะแนนเป็นไงบ้าง 4.4 เหรอ ทำไมไม่ได้ 4.4 วะดูกลางๆไปเลยเนาะดูคำแปลอันนี้หน่อยดิ damage ยอดเยี่ยมสำหรับฮีโร่ที่สนับสนุนใช่ไหมมีขโมยโล่แล้วก็ buff เป็นตัวล้วงที่ดีนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าเฉยๆอยู่ดีนะเนี่ยคะแนนมันก็ไม่ได้ว่าสูงเวอร์แบบ 4 4.7 4.8 นะแต่ว่าคนก็ให้คะแนนกันเยอะอยู่นะเดี๋ยว5เต็มเลยไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่าแต่ดูจากคนใช้งานจริงก็เหมือนเขาจะชอบกันนะถ้าใน PVP อ่ะถ้าพูดถึงใน PVP นะใน PVP ก็อาจจะได้อยู่มั้งแต่ส่วนตัวผม ไม่ค่อยเน้น PVP ดิใช่ไหมถ้าไปตีบอสตี burst อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ว้าวอ่ะถ้าใน PVP มันมีตัวที่เล่นง่ายกว่าเก่งกว่าก็มีนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าเฉยๆแล้วกันนะตัวต่อไปเลยนะครับผมมิโร่ ตัวนี้นะครับผมผู้เชี่ยวชาญแผนที่มิโร่เป็นสายระเบิดน้ำแข็งนะครับผมก็คือเป็นตัว damage combo ระเบิดน้ำแข็งของซีซั่น2นั่นแหละนะฮีโร่ประเภทนี้ก็จะสามารถสะสมผลึกแก้วน้ำแข็งได้เมื่อมีผลึกแก้วน้ำแข็งการไล่ skill ต่อสู้ก็จะใช้ผลึกแก้วน้ำแข็ง1ขั้นเพื่อไม่ติด cooldown เนาะก็คือใช้ skill 2ได้รัวๆถ้าเกิดว่ามีผลึกแก้วน้ำแข็งอันเนี้ยนะโอเคเป็นตัวละครตีประชิดเนาะเลือดประมาณเกือบ 40,000 เลยนะเลือดเยอะมากนะครับผมป้องกันก็เกือบ 1,200 นะเลือดกับป้องกันค่อนข้างจะโอเคพลังโจมตี 1,400 ค่า cri rate อยู่ที่ 20% cri dam อยู่ที่ 50% แล้วก็ตีค่อนข้างไวนะ 1.8 แต่เอาจริงนะพวกสายระเบิดน้ำแข็งเนี่ยจะตีเร็วตีช้าไม่ค่อยมีผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวที่มันชงระเบิดน้ำแข็งไม่ใช่ดิตัวชง ผลึกแก้วน้ำแข็งเก่งๆอ่ะตัวมันแทบไม่ต้องตีธรรมดาเลยนะมันจะจ่าย skill ต่อสู้หรือว่า skill 2ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะตีไวตีช้าไม่ได้มีผลกับสายระเบิดน้ำแข็งเนาะส่วน skill ติดตัวนะผมคำแนะนำเกี่ยวกับแผนที่สมบัติ อันนี้ก็คือเหมือนทุกไอ้บรรทัด3บรรทัดเนี่ยก็คือเหมือนกันหมดเลยนะเฉพาะตัวที่เป็นสายระเบิดน้ำแข็งก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันมีผลึกแก้วน้ำแข็งอยู่อะ skill ultimate ไอ้ skill ต่อสู้ก็จะถูกจ่ายไปแล้วก็ถูก reset ทุกครั้งที่จ่ายผลึกน้ำแข็งก็จะจ่าย skill 2เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็เมื่อโจมตีใส่ศัตรูในหมุดแผนที่ทุกขั้นฮีโร่ก็จะได้รับความเสียหาย cri dam เพิ่มขึ้น 20% นะจากการโจมตีปัจจุบัน เมื่อโจมตีศัตรูในขณะที่จำนวนขั้นของหมุดแผนที่เต็มจะไม่สนป้องกัน 60% คือดูเหมือนแบบแรงนะ ไม่สนป้องกัน 60% ใช่ไหมไอหมุดแผนที่คืออะไร มันคือ debuff กรอบทองไม่สามารถลบล้างได้ ไม่สามารถห้ามได้นะ ยังไงก็จะติดแน่ๆที่ตัวศัตรูนะ มันก็คือผู้สวมใส่จะได้รับความเสียหาย cri dam 20% ก็คือเราสามารถเพิ่ม cri dam ให้ตัวเราอะ 20%ต่อ 1 ขั้นใช่ไหมสูงสุด 5 ขั้นก็คือ cri dam เราเพิ่มขึ้นมาฟรีๆเลยก็คือ 100% ก็ดูแรงนะดูแรง แล้วก็เจาะเกราะอีกนะ ไม่สนเกราะอีก 60%มันบอกว่าการโจมตีพื้นฐานของฮีโร่จะโจมตีศัตรูที่มีจำนวนขั้นของสถานะหมุดแผนที่มากที่สุดก่อน คือผมมีตัวละครแล้วแล้วผมได้เอาไปทดสอบลองเล่นแล้วตอนที่เราสามารถ re-level ตัวละครได้นะ คือผมเอาไปเทียบ damage กับเกอร์ทินแล้วอะสู้ damage เกอร์ทินไม่ได้ จริงๆ อาจจะเป็นเพราะผมยัง build cri rate น้อยไปหรือเปล่า เพราะตอนที่ผม test อะคือตัวละครมันเวลแค่ 70 เอง ถ้าเกิดว่าเราลองเล่นสักเวล100แล้วก็ cri rate เอาแบบ 100%อย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ก็อาจจะแรงขึ้นก็ได้นะ เพราะอะไรที่ผมมองว่ามันแรงสู้เกอร์ทินไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูที่ skill ต่อสู้เนาะ คือด้วย status อะพอๆกันเลยนะ damage 1,400เนี่ยคือเท่ากับเกอร์ทินเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เกอร์ทินคือตัวนี้นะ น้องหมุนๆเห็นปะ1,400 damage status หรือว่า stat อะเท่ากันเลยพอๆกันอะนะครับผม แต่ cri rate cri dam อาจจะต่างกันนิดหน่อย มันอยู่ที่เราบิวของตัวนี้นะ แต่ว่าที่ทำให้เกอร์ทินมันแรงกว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งนี้ทุกคน skill ต่อสู้มันสร้างความเสียหายแค่ 300%ของพลังโจมตี แล้วก็จะทำให้ติดหมุดใช่ไหมติดไอ้ debuff หมุดแผนที่เนี่ยนะ แต่ว่าเกอร์ทินน่ะมันตี 2 ครั้งทุกคน 292 ครั้งก็คือ 580 damage หมุนๆ แล้วไม่พอยังมี cri rate ให้มาฟรีๆ 20%แล้วก็ตัวน้องมี cri dam 30%ต่อให้ตัว มิโลจะมี cri dam แบบ 100% ก็จริงใช่ไหมก็จริงแต่ว่า test เทียบกับ damage ของมันแล้วอ่ะมันฮิตเดียวอ่ะ300อ่ะแล้วมันผมดู damage แล้วมันห่างกันค่อนข้างเยอะเยอะมากนะผมมันไม่ใช่แบบ เกอร์ทิน damage เยอะกว่านิดหน่อยแต่มันต่างกันเยอะมากอ่ะนึกออกใช่ไหมมันต่างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องลองไป test ใหม่อีกครั้งตอนที่เลเวล100นะก็น่าอาจจะเป็นช่วงนู่นน่ะท้ายๆ season เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปดูคะแนนแล้วกันนะว่าคนเขาให้คุณค่าเท่าไหร่เพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะที่ลอง test แล้วมันไม่ work อ่ะคือผมไปดูแบบคนที่เขาใช้ในการตีบอสโพ ใช้ในการเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆอะไรเงี้ยมิโลไม่ค่อยเห็นเลย ไม่มีคนใช้เลยจริง ไม่เห็นคนใช้เลย ผมเชื่อว่าไอ้พวก top serv ยังไงเขาถ้าเวลาเขามีตัวละครอ่ะเขาต้อง test ทุกตัวอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ work อ่ะเขาก็ไม่ใช้ไงถ้ามัน work จริงเขาก็จะใช้อ่ะถูกไหมเพราะว่าไอ้พวกที่แบบ top serv เขาแบบเป็นพวกแบบเป็นพวกแข่งขันอะแข่งขันเขาจะต้อง test ทุกตัวละครเพื่อทำแต้มให้ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ work อ่ะเขาก็ไม่ใช้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ skill ultimate นะครับผมสมบัติขุดเลย Cooldown เท่ากับเกอร์ทีเลยนะ 16 วิค่อนข้างไวนะผม cooldown ultimate สร้างความเสียหาย 810% ก็คือแรงกว่าเกอร์ทินนะอันนี้คือมีแค่ ultimate เท่านั้นแหละบางที่ผมรู้สึกว่าแรงกว่าเกอร์ทินอะแต่ว่า damage หลักที่มาจากระเบิดน้ำแข็งมันคือ skill ต่อสู้เว้ย skill 2นี่คือเป็นตัวปั่น damage ให้กับสายระเบิดน้ำแข็งนะซึ่งมันควรที่จะทำให้มันควรที่จะ เน้นที่ skill ต่อสู้เป็นหลักใช่ไหมในการทำ damage ส่วน skill ultimate มันเป็นเหมือน skill แถมซะมากกว่า damage มันเหมือนแรงแต่ว่า cooldown มันก็แบบ16วิจ่ายทีนึงแต่ว่า skill ต่อสู้คือมันจ่ายตลอดเวลาไง ใช่ไหมสร้างความเสียหาย 810% ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็แปลงความเสียหายที่เกิดขึ้น 25% ให้เป็น HP ให้กับฮีโร่ก็คือมันมีตี heal นั่นแหละตีดูดเลือดได้นะจาก ultimate เป็นตัว damage ที่สามารถดูแลตัวเองได้ก็คือมี heal เนาะแล้วมันบอกว่าทุกขั้นที่ศัตรูทุกสถานะหมุดแผนที่ทุกขั้นที่ศัตรูมีอยู่นะจะเพิ่มอัตราการแปลง 5% พวกนี้ก็คือยิ่งมันโดน debuff เนี่ยครบ5 stack หรือว่าเยอะเยอะกว่านั้นนะเราก็จะแปลงความเสียหายของเลือดเนี่ยเยอะเท่านั้นจากเดิมๆมัน25ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าครบ5ขั้นก็5% คูณ5ก็เป็น25บวกอีก25ก็เป็น 50% แปลงความเสียหาย 50% เป็นเลือดนะสมมติว่าตีเป็นแสนนะ 50% 100,000 ก็ 50,000 ใช่ไหมฮิว 50,000 อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เฉยๆนะเอาจริง <laughs> ตัวละครตัวนี้ไหนขอดู หน่อยสิว่าเขาบิวของไง เขาบอกว่าคอนเทนต์ที่แนะนำก็คือบอสโพไซดอนเนาะแล้วก็ อะไรเนี่ยใช้อัญมณีแมงมุมเหรอแล้วก็ เป็นตัว damage เนาะ damage คือ เป็นตัว damage หลักและดูกลางๆนะคนให้กลางๆนะก็มีคนให้1ผมให้เองเนี่ยแหละแล้วก็มีคนบอกว่า no good แล้วก็ยกนิ้วให้ 2ให้3ก็คือว่ามันดูดิบางคนก็คือแบบบอกว่ามันแย่พูดง่ายๆคือคะแนนไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ 3.8 อะเนาะ คะแนนค่อนข้างจะเฉยๆเลยทีเดียวนะไม่ค่อยมีคนแนะนำเท่าไหร่ไปตัวต่อไปเลยแล้วกันนะผมตัวที่3นะตัวที่3คือตัวนี้เป็นสาย ระเบิดน้ำแข็งใช่ไหมผมยังเปิดไม่ได้หรือไม่มันอยู่ในมันน่าจะอยู่ในโคตรเคี้ยวเฟย์ปะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้ามันไม่อยู่ในตู้แสดงว่าอยู่ในโคตรเคี้ยวเฟย์เนาะเป็นฮีโร่ ตีไกลนะผมสายระเบิดน้ำแข็งโล่พื้นม่วงงาน้ำแข็ง งาน้ำค้างแข็งนะหรือว่านัดยาว่านัดยาแล้วกันเนาะเลือดประมาณ 26,000 ป้องกัน 1,100 โจมตี 1,400 เนาะ cri rate อยู่ที่ 18% cri dam 50% และโจมตีค่อนข้างไวนะ 1.8 แต่อย่างที่บอกเนาะระเบิดน้ำแข็งไม่ได้สนใจตีช้าตีเร็วนะโมเดลก็ไม่ได้ แบบโมเดลเฉยๆอะถ้าเทียบกับตัวทองนี่คือโมเดลตัวทองสวยกว่าเยอะเห็นปะ
Everything now.
เนี่ย <laughs> โมเดลแบบเท่แล้วก็ดูดิมี ดินสอแนบไว้ตรงหูเลยนะเห็นปะถ้าสังเกตดีๆมีดินสอด้วยดูดไปยักษ์ตอนแรกผมนึกว่าเป็นค้อนเป็นอะไรไม่ใช่นะมันเป็นไปยักษ์
No rash actions, please, or I will exert force.
หัวกัปตันก็คือ ในการต่อสู้ทั้งหมดความเสียหาย critical ของพันธมิตรทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 0.4 ป่ะ แปลกๆป่ะเป็นตัวเลขที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็เป็นออร่าที่ผมไม่เคยเห็น มันแปลกๆนะ 0.24 อ่ะซึ่งถามว่าเอาไปใช้งานจริงได้ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ skill กันแล้วกันนะฮะ skill ติดตัวนะน้ำแข็งปะทุนะอันนี้ก็คือบรรทัดเหมือนกับระเบิดน้ำแข็งทั่วไปเนาะมันบอกว่าเมื่อมีผลึกแก้วน้ำแข็งจำนวน3ขั้นขึ้นไป skill ที่ปล่อยออกมาจะมีผลเพิ่มเติม ผลเพิ่มเติมก็คือไม่ได้บอกเลยนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่คำว่าเพิ่มเติมผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเท่าตัว1เท่าตัวนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขต้องมีผลึกแก้วน้ำแข็ง3ขั้นขึ้นไปด้วยนะ skill ต่อสู้นะครับผมจุดเด่นของสายระเบิดน้ำแข็งนะออกน้ำแข็งทิ่มแทงนะครับผมเป็น skill เป้าเดี่ยวเนาะสร้างความเสียหาย 250% ของพลังโจมตี มันบอกว่าผลึกแก้วน้ำแข็งทุกขั้นที่ฮีโร่มีจะเพิ่มความเสียหาย 10% และผลึกแก้วน้ำแข็งเราสามารถสะสมได้สูงสุด5ขั้นถูกไหมถ้าเกิดว่ามี5ขั้นก็สามารถเพิ่มความเสียหายได้อีกเพิ่มเติมไปอีก 50% นะครับผมแล้วก็ผลเพิ่มเติมสร้างที่สร้างขึ้นก็คือ 4% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายคำว่าผลเพิ่มเติมตรงเนี้ยมันน่าจะเกี่ยวข้องมาจาก skill ติดตัวนะถ้าเกิดว่าผลึกแก้วน้ำแข็งของเราอ่ะมีไม่ถึง3ขั้นอ่ะไอ้ skill เพิ่มเติมตรงเนี้ยมันไม่ส่งผลแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเกิน3ขั้นอ่ะโอเคมันจะส่งผลยังไงก็คือ ใช้เลือดของเป้าหมายนะเป็น damage เนี่ย 4% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายอ่ะเป็น damage ให้อารมณ์เหมือนใครทุกคนให้อารมณ์เหมือนสายออร่าใช่ไหมเนี่ยใช้เลือดศัตรูมาเป็น damage อ่ะซึ่งมันอาจจะเหมาะกับพวก content ที่ศัตรูหรือว่าบอสมีเลือดแต่ถ้าเกิดว่าบอสไม่มีเลือดอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ดูดิ damage ก็เบา250ต่อให้มันจะจ่ายทีๆก็เฉยๆอ่ะผมยังมองว่าเฉยๆนะครับผมไม่ได้ว้าวอะไรนะไม่ได้ว้าวอะไร skill ultimate ก็คือขว้างหอกน้ำแข็งใส่ศัตรูและก็ศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้เคียง 600% ของพลังโจมตีเป็น damage หมู่เนาะ9ช่องอย่างนี้9ช่องแล้วก็เมื่อโจมตีใส่ศัตรูแต่ละตัวมีโอกาส 30% ที่จะได้รับผลึกน้ำแข็ง1ขั้นนะครับผมเอฟเฟกต์เพิ่มเติมของมันก็คือฮีโร่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 15% เป็นเวลา10วิเข้าเงื่อนไขก็คือถ้าเกิดว่ามีผลึกแก้วน้ำแข็ง3ขั้นก็จะได้ buff โจมตีเพิ่มขึ้นมา 15% ก็ยังเฉยๆอยู่ดีนะเราไปดูแล้วคะแนนรีวิวแล้วกันนะคะแนนรีวิวเป็นยังไงบ้าง ว้าวคะแนนถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยใช่ไหมดูดิเยี่ยมไปเลยบอกว่าดีกว่าเกอร์ทินเหรออ๋อไม่ใช่เขาบอกว่าเกอร์ทินดีกว่าปะ <laughs> เกอร์ทินดีกว่าตัวนี้ไม่ work ก็คือถ้าจะเล่นเกอร์ทินเป็น damage แรงกว่าเยอะเล่นแรงกว่าเยอะ damage แรงนู่นนี่นั่นใช่ไหมคน test มาแล้วเหรอ <laughs> Top good คือถ้ามันดีจริงมันน่าจะมีคนใช้งานจริงแล้วก็ ในโพลน่าจะเห็นกันเยอะอะไรเงี้ย น่าจะเห็นกันเยอะโอเคมันอาจจะเป็น damage ทางเลือกแล้วกันนะผมอาจจะไม่ได้มีตัวละครไว้ใช้งานเพราะว่ามันยังไม่ได้เนาะแล้วก็ที่ไปดูในแต้มบอสโพไม่มีคนใช้อยู่ดีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปตีบอสท่าเนี่ยเป็นฮีโร่ทางเลือกสำหรับบางทีถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวละครตีใกล้ทำ damage ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยบอสมันแรงมากถ้าเกิดว่าตัวตีใกล้เข้าไปอยู่นี่อยู่ไม่ได้จะตายเอาอะไรเงี้ยเกอร์ทินอาจจะไม่เหมาะใช่ไหมอาจจะต้องใช้ตัวตีไกลเท่านั้นน่ะก็น้องนัดยาจะเป็นทางเลือกได้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเทียบกับนัดยาผมว่าเล่นเบดดีน work กว่าไหมคือเบดดีนมัน buff ชัวร์ๆไม่ต้องมีเงื่อนไข 20% อ่ะเพิ่มโจมตีให้ตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนที่มีพลังโจมตีสูงสุดอีกคนนึงอ่ะแต่ถ้าสำหรับนัดยามันให้แค่ตัวมันเองไงใช่ไหม
Great.
skill เนี่ย
Grant us today.
ก็เลยแบบ เฉยๆแล้ว damage ก็ไม่ได้แรงดูดิ 600% เบดดีนเท่าไหร่อ่ะเบดดีนยิง 3 ครั้งรวมกันก็ประมาณ 700-800% ใช่ไหม700-800 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ดิประมาณ700กว่าๆเกือบ800อ่ะแล้วก็บวก damage เยอะกว่าด้วยทั้งตัวมันแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ damage สูงสุดคือเล่นเบดดินน่าจะมีประโยชน์กว่ามั้ง <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวโอเคตัวสุดท้ายนะผมสำหรับธาตุเย็นนะก็เป็นตัวละครพื้นฟ้าชื่อ ว่า
The day Equinoxo was destroyed,
โรเบต้านะโรเบต้าคาร์ลอ สไม่ใช่
I lost everything.
เป็นฮีโร่สายระเบิดน้ำแข็งนะครับผมเป็นตัวละครตีไกลเนาะโมเดลก็แบบย้อมแมวป่าวะองครักษ์ทะเลหมอกโรเบต้านะเลือด 24,000 ป้องกัน 1,000 นะโจมตี 1,300 crit rate 18% crit dam 50% แล้วก็ตี 1.8 วิ skill ติดตัวก็ไม่มีอะไรพิเศษเลย skill ติดตัวคือเหมือนตัวละคร หรือเขาเรียกระเบิดน้ำแข็งปกติแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวฟ้าเหมือนกันอย่างน้อยยังมีประโยชน์กว่าอีกคือบรรทัด3บรรทัดแรกเหมือนกันเด้เลยเห็นปะแต่ว่าเขามีกิมมิคข้างล่างเป็นเอฟเฟกต์เสริมแต่ว่าตัวนี้ไม่มีอะไรเลยเว้ยแค่ skill ติดตัว ก็กากแล้วอะเอาจริง
Equinoxo was destroyed.
skill ติดตัวคือไร้ประโยชน์แล้วอะหนึ่งนะ
I lost everything.
<laughs> skill ต่อสู้เป็นไงบ้างเป็นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวเนาะยิงลูกพลัง2ลูกใส่ศัตรูนะแต่ละครั้งก็จะสร้างความเสียหาย 150% ของพลังโจมตีและ damage เบามากดูดิ 1,300 ยิง2ครั้งก็คือ300 damage เนาะ skill นี้จะไม่สนป้องกัน 40% โอเค damage ดูเบาอยู่นะ300แต่ว่ามีเจาะเกราะ 40% หาก skill ใช้ผลึกแก้วน้ำแข็งลูกพลังก็จะถูกเสริมพลังโดยจะสร้าง ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก180แต่ละครั้งเหรอโอ้ดูแรงขึ้นมาเลยเว้ยแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะเอาจริงเพราะว่าพื้นฐาน damage อะไม่ได้ดี skill ติดตัวก็ไม่ได้กิมมิกอะไรแต่ว่า skill ต่อสู้แอบน่าสนใจตรงที่ว่า damage หลักมันประมาณ300แล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้ผลึกแก้วน้ำแข็งในการจ่าย skill นี้อีกรอบหนึ่งอะก็บวก damage ไปอีก180ก็จะเป็น รวมๆประมาณ 480 แล้วก็เจาะเกราะด้วยอีก 40% แอบน่าสนใจอยู่ แต่ก็ไม่น่าเล่นอ่ะ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า <laughs> เป็น damage ทางเลือกเนาะถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปเล่นแบบทีมเย็นอีกตัวทีมที่เป็นทีมน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งอ่ะแต่ทีมถ้าเป็นทีมน้ำแข็งตัวส่วนใหญ่ก็ระเบิดน้ำแข็งเวลาเราเล่นทีมหนึ่งแล้วเราไปเล่นตัวอื่นก็ได้เปล่าวะใช่ไหม เล่นตัวอื่นน่าจะมีประโยชน์กว่าหรือตัวม่วงเก่งๆ อย่างเช่นเบดดีเซดิกอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าปะแรงกว่า
Destroy
นั่นแหละ skill ultimate เป็น
everything.
skill หมู่เนาะโจมตีใส่ศัตรูเป็นหมู่ กว้างมากนะครับผมกว้างอยู่ 3 ครั้งนะ แต่ละครั้งสร้างความเสียหาย 250 3 ครั้งก็คือ 750 ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ กลางๆแล้วกันกลางๆ แล้วก็ skill ถ้าเกิดว่าจ่ายปุ๊บมีโอกาส 75%ที่จะมอบผลึกแก้วน้ำแข็งให้ 1 ขั้นนะครับผมแล้วมันบอกว่า 3 ครั้งก็มีโอกาสได้มา 3 ขั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวชงผลึกแก้วน้ำแข็งเก่งๆอยู่แล้วอะก็คือไม่ต้องสนใจเลยว่ามันจะได้หรือไม่ได้อะนะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามีตัวชงเก่งๆก็ spam skill นี่รัวๆก็ไม่แน่ก็อาจจะแรงก็ได้ เราไปดูที่คะแนนกันเลยกันนะแล้วกันนะครับผมเทมส่วนใหญ่ใช้ประมาณนี้เนาะทีม มันเป็นตัว damage หลักอะดิโอ้โห 3.6 ก็ค่อนข้างจะแย่เลยนะ 3.6 อะบางคนก็บอกว่าไม่แย่ใช่ไหม not bad นั่นแหละเนาะลองมาพิจารณาดูแล้วกันนะ บางทีเราก็ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด บางทีเราเอาไปเล่นเองอาจจะ work ใช่ไหมอาจจะบิวของอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัว damage ส่วนใหญ่เราก็จะบิวของคล้ายๆกันอยู่แล้วใช่ไหม ATK cri rate cri dam อย่างเงี้ย และสุดท้ายแล้วก็ไปวัดตรงแถบ damage เลยแล้วกันนะว่าแต่ของพอๆกันอ่ะ damage ใครนำ damage ใครรองใช่ไหมเชื่อเถอะว่า damage คงสู้เกอร์ทินไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเป็นทางเลือกแล้วกันนะในกรณีที่เราเอาไปใช้ในทีมที่ 2 ทีมที่ 3 ทีมที่ 4 อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะได้อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮีโร่ธาตุเย็นนะใน เกม Dragonheir Silent Gods ซีซั่นที่ 4 แล้วนะครับผมซีซั่นที่ 4 แล้ว ตัวละครก็มาไม่ได้เยอะนะอย่างที่บอกไปนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจช่อง THE KRIT STORY ด้วยนะฮะไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปแล้วกันนะ คิวถัดไปน่าจะเป็นธาตุเงานะธาตุมืดคุณใสอะไรก็ว่าไปนะ สำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะผมไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับผมบ๊ายบาย